สวัสดีครับ วันนี้เสนอวิธีการแสดงข้อมูลจากฐานข้อมูล บน Data Grid ของ GENESIS64 นะครับ รวมทั้งการอัปเดตข้อมูลผ่าน GENESIS64 ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราเปิด Workbench ขึ้นมานะครับ ใน Workbench นี้นะครับจะมีโมดูลต่างๆอยู่มากมาย ให้เราเลือกไปยังโมดูลที่ชื่อว่า GridWorX64 Server ถ้าใครยังไม่ได้เอาเครื่องหมายถูกใส่นะครับ เอาเครื่องหมายถูกใส่ซะก่อนนะครับ จากนั้นเลื่อนโปรแกรมขึ้นไป เลื่อนรายการโปรแกรมขึ้นไปนะครับ แล้วดูหา GridWorks Server GridWorks Server อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าด้านบนไม่พอมันก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ คลิกเข้าไป เราก็จะเจอกิ่งที่ชื่อว่า localhost แต่กิ่งออกมา จะเจอรูปแบบการติดต่อไปยัง Database หลากหลายรูปแบบ เช่น OLEDB ODBC Oracle SAP SQL Server ถ้าเป็น MySQL ก็สามารถผ่าน OLEDB หรือ ODBC ได้นะครับ เช่นเดียวกับ Microsoft Access และอื่นๆนะครับ ในที่นี้ผมใช้ SQL Server ผมแตกกิ่ง SQL Server มาแล้วสร้าง New Database Connection นะครับ คลิกขวาตรง SQL Server Connection ตรงนี้นะครับ แล้วเลือก New Database Connection จะปรากฏหน้าต่างทางด้านขวามือนะครับ เป็น GridWorks Server Database Connection ขึ้นมา ทีนี้เราก็ตั้งชื่อ connection เช่นเป็น MS SQL นะครับ แล้วก็คลิกตรงปุ่ม Change Connection จะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า SQL Server Connection นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้ผมขอลบของเก่าทิ้งก่อน ทีนี้เราคลิกตรง Toolbar ตรงปุ่ม Add Connection String เพื่อเพิ่มนะครับ Connection String ใหม่เข้ามา เพื่อระบุว่าเราจะติดต่อกับ Database ชื่ออะไรบ้าง ก่อนอื่นเราเลือกชื่อเซิร์ฟเวอร์ เนื่องจากในเครื่องผมใช้ SQL Server Express นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นชื่อเครื่อง backslash แล้วก็ SQL Express ถ้าเราไม่รู้จักชื่อเครื่องนะครับ เราสามารถใช้ local อยู่ในวงเล็บได้นะครับ จากนั้นก็ผมจะใช้การติดต่อในโหมด Windows NT หรือเราจะใช้ SQL Server โดยใช้ username และ password ของ SQL ก็ได้ จากนั้นก็เลือกว่าจะติดต่อกับ Database ชื่ออะไร ผมเลือก Northwind นะครับ คลิกโอเคนะครับ เราสามารถ rename ได้นะครับ connection เขาจะตั้งชื่อให้เราอัตโนมัติว่าเป็น northwind_1 เราสามารถ rename ได้นะครับ rename connection string ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับตัว connection ที่เราสร้างขึ้นมา โดยคลิกให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับเขาก็จะปรากฏ connection string ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะมีปุ่ม apply ให้คลิกปุ่ม apply เป็นการสร้าง connection string เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ระบุว่าจะติดต่อกับ table ชื่ออะไรของ database ที่ชื่อว่า northwind นะครับ ทีนี้เราเข้าไปคลิกขวาตรง MySQL ตรง MS SQL ที่เราสร้างขึ้นมา จากนั้นเลือก new data source นะครับ คลิกขวาแล้วเลือก new data source จากนั้นเราตั้งชื่อ data source ตัวนี้ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงไปยัง table ใน SQL Server ของเรานะครับ เช่นผมตั้งชื่อว่า employee table ถ้าผมต้องการที่จะ insert ข้อมูลเข้าไปได้ด้วย update เข้าไปได้ด้วย delete เข้าไปได้ด้วย ก็เลือกทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ จากนั้นจะมี tool อยู่ด้านข้างเป็น tool edit command text ให้คลิกเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปเลือก Simple SQL Designer เราเลือกทำไมเลือกเพื่อที่จะไปเลือก table นั่นเองนะครับ เขาจะถามว่า table ที่เราต้องการคือ table อะไร เราก็คลิกปุ่มจุดๆๆแล้วเลือก table จากกิ่ง table นะครับ จากกิ่ง dbo แล้วเลือก table ที่เราต้องการ เช่น เลือก table employee คลิกโอเคออกมาครับ จากนั้นเราเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการที่เอาข้อมูลมาแสดง เอามา delete หรือ update นะครับ ในที่นี้ผมเลือก select all แต่เนื่องจากว่าใน table นี้มันมีคอลัมน์พิเศษอยู่ 2 คอลัมน์ก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า photo ซึ่งเป็นไฟล์รูปภาพเป็น binary นะครับ เป็น byte นั่นเอง อันนี้เราไม่สามารถอัปเดตได้ เราไม่สามารถอัปเดตได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีไฟล์รูปภาพส่งให้เขา เพราะนั้นผมจะเอาออกนะครับ เช่นเดียวกับ Photo Path ด้วยนะครับ คอลัมน์ไหนที่เราไม่ต้องการอัปเดตหรือ insert ข้อมูลเข้าไปให้เราเอาออกนะครับ เพราะว่าคอลัมน์นี้ในตารางที่ชื่อว่า employee นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการอัปเดตเข้าไป แต่ไม่มีข้อมูลเข้าไป มันจะ error นะครับ จากนั้นผมคลิกโอเคออกมา เขาก็จะมีwizard ถามเราว่า เนื่องจากว่าท่านได้เลือก insert update delete ดังนั้นโปรแกรมจะสร้าง insert command update command และ delete command ให้โดยอัตโนมัติ ท่านจะตกลงหรือไม่ ถ้าเราตกลงตอบ yes เขาก็จะสร้าง command ให้เราทั้งหมดเลยนะครับ command insert command update command delete โดยที่เราไม่ต้องสร้างอะไรเองนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาด้านล่าง refresh period ถ้าเกิดว่าเราต้องการ refresh ข้อมูลเราสามารถ refresh manual ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้เขา refresh ให้เราอัตโนมัติ เราสามารถกำหนดค่าได้ว่าต้องการให้ refresh ทุกกี่วินาที ทั้งนี้เราสามารถ refresh manual ได้เองบนหน้าแสดงข้อมูลได้ด้วยนะครับ จากนั้นคลิก apply ครับท่านี้นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยการ config ว่าเราจะติดต่อกับ database อะไร กับ table ชื่ออะไรนะครับ บน GridWorks Server ของ GENESIS64 SCADA ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาข้อมูลมาแสดงนะครับเราเปิดไปที่ GraphWorX 64 นี่คือ GraphWorX 64 นะครับ ทีนี้ไปที่ตัวแท็บที่ชื่อว่า Control ลองมองหาตัว GridWorX 64 Viewer อันนี้จะมีอยู่ใน GraphWorX 64 10.6 นะครับ วางลงไปนะครับ ทีนี้เราดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูที่กิ่งสุดท้ายที่ชื่อว่า Grid และแท็บที่ชื่อว่า Source Source ก็คือ Source ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ เราจะเอามาโชว์นะครับ มันไม่มีในรายการใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็สร้างใหม่โดย add new subscription ที่ลิงก์ไปยังตัว source ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใน GridWorks Server นะครับ คลิกเข้าไปแล้วเลือก Dataset ครับ เมื่อเลือก Dataset ปุ๊บนะครับ เราก็คลิกตรงปุ่มนี้ครับ ปุ่ม Browse a Data Tag จะมีสิ่งต่างๆมากมายทั้ง BACnet OPC Server Database Server OPC DA HDA UA Server นะครับ AE มากมาย ในนี้เราต้องการติดต่อ Database เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Database หรือเราจะเลือกในมุมมอง Mesh ก็ได้นะครับ มันก็จะมี Database เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะเจอกิ่ง SQL Server ดับเบิลคลิกเข้าไป จะเจอ MS SQL ซึ่งเป็น connection ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใน GridWorks Server ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะเจอ Data Source ดับเบิลคลิก Data Source เข้าไป เจอ Employee Table ที่เราสร้างขึ้นมาใน GridWorks Server เนี่ยนะครับ ใน GridWorks Server เนี่ยจะมีกิ่ง MS SQL และ Employee Table ซึ่งเป็น Data Source ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอ Employee Table เป็น Data Source ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใน UA Browser ด้วยนะครับ เลือกนะครับ ไม่ต้องดับเบิลคลิกนะครับ เลือกเฉยๆ แล้วก็คลิกโอเค เรียบร้อยแล้วครับ close ทีนี้ลอง run ดูนะครับ ด้านข้างจะมีปุ่ม run time อยู่ คลิกปุ่ม run ข้อมูลก็จะเข้ามาแล้วครับ มันจะมีการ refresh ทุก 10 วินาทีตามที่เรากำหนดไว้ แต่ถ้าเราต้องการ refresh เองสามารถทำได้นะครับ เราสามารถที่จะนี่ครับ refresh ข้อมูลเองได้นะครับ แบบ manual นะครับ คลิกตรง viewer ซะก่อน ถ้าคลิกภายนอก toolbar มันจะหายไป ถ้าคลิกภายใน grid นะครับ ก็จะมี toolbar ของ database ขึ้นมา เราจะ filter เราจะ sort เราจะ refresh อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในนี้ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ผมเปลี่ยนแปลงเป็นสุทธิพงศ์ enter เรียบร้อยครับ ลอง refresh ดู สุทธิพงศ์ยังอยู่ นี่เป็นการใช้งานเบื้องต้นในการนำข้อมูลมาแสดงและจัดการบน GENESIS64 สวัสดีครับ